ไหนใครคิดถึงตำนานเจ้าปืนซองควงตัวนี้หรือเปล่านะครับผมหรือ M1887 SL นั่นเองนะครับผมหรือใครหลายคนจะเรียกว่าซองเงินซองควงขาวซองนมซองอะไรไม่รู้แหละนะครับเรียกกันว่ายังไงลองคอมเมนต์กันใต้คลิปกันดูนะแต่ว่าใครที่อยากได้เจ้าซองตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันหาได้นะครับแล้วบอกเลยว่าหาได้ฟรีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าเฮ้ยหาจากไหนอะไรยังไงอันนี้ผมบอกเลยผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้ถาวรนะครับแต่ว่า มันก็มีให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันเลยนะครับและฟรีนะครับฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนซึ่งมันก็อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมจะสังเกตได้นะครับว่ามันไม่ได้มีแค่ซองควงขาวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ซองควงขาวนะมันก็จะมีปืนอื่นด้วยนะครับผม ซึ่งวิธีการที่จะได้มาเนี่ยก็คือต้องมาที่เจ้ากล่องนี้นะครับผมนะมาที่กล่องนี้นะครับแล้วก็มาเปิดมันนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าวิธีหาเจ้ากล่องเนี่ยหาจากไหนแต่สังเกตได้นะครับว่าในกล่องเนี่ยมันมีปืนอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเปิดกล่องพวกนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมนะกดให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยผมจะได้ไป กดตูดอะท่านผู้ชมอะกดหมดอะดูอยู่ใช่ไหม ดูอยู่แล้วยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งอะโดนกดตูดแน่โดนนะยังไงก็โดนผมนะโดนแบบปิ้นๆเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าเอาไปจากไหนเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอันดับแรกเลยมันอยู่ใน Battle Pass นะครับอยู่ในช่องสายฟรีด้วยนะครับสายฟรีนะสายฟรีก็คือแบบ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับได้แน่นอนนะครับ Battle Pass นะครับผมก็คือการที่จะปลดล็อก Battle Pass เนี่ยในแต่ละช่องเนี่ย ก็คือเล่นธรรมดาเนี่ยแหละเล่นปกติเนี่ยแหละท่านผู้ชมก็เข้าไปเล่นให้จบ ใน1ตานะครับมันก็จะได้ EP Battle Pass มานะครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็จะได้กล่องพวกนี้สังเกตดูนะครับมันจะอยู่ในช่องสายฟรีนะครับไม่ได้อยู่ในช่องเติมเลยนะครับคือเอาง่ายๆสายฟรีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ได้อยู่แล้วนะซองควงเนี่ยนะเนี่ยโอ้โห มีกล่องพวกนี้นะครับเนี่ยนะในช่องสายเติมก็มีนี่หว่าจบเลย <laughs> เพิ่งเห็นในช่องสายเติมก็มีนะแต่อยู่ช่วงหลังๆเลยช่องสายเติมแล้วถามว่าเฮ้ยนอกจากที่จะหาจากตรงนั้นเนี่ยหาได้จากตรงไหนอีกหรือเปล่ารู้สึกว่ามันก็น่าจะมีเช็คชื่อหรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิดหรือเรียกเวลาครบเนี่ยแหละเนาะแต่คือหลักๆตอนนี้ที่แน่ๆเลยหาได้ชัวร์ๆเลยนะครับในกล่องพวกนี้แหละนะครับ ใน Battle Pass นี่แหละครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของดวงนะครับผมถ้าดวงคุณดีคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับแต่ถ้าคุณดวงเกลืออย่างผม ผมยังไม่รู้นะว่าคลิปนี้ได้หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยว่าคลิปนี้ได้ไหมนะครับจัดไป ปึ๊บ เรียบร้อยกระเป๋าเต็มรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอเคมาเปิดได้ยังโอเคครับผมจัดไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าผมได้หรือเปล่านะ นี่ไงเนี่ยป่ะได้เลยเหรอ เป็นไง ไงได้แล้วนะครับผมซึ่งถามว่าที่ผมมีกล่องเยอะขนาดนี้ก็พูดตามตรงว่าผมเนี่ยก็เล่นมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ที่ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยได้จาก Battle Pass ในส่วนเดียวไหมหรือว่าได้จากส่วนอื่นด้วยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะส่วนใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วกันเนี่ยเป็นไงซองควงขาวนะครับซองควงขาวแบบ คือแบบมันไม่ถาวรเนาะแต่ว่าใครที่อยากเล่นหรืออยากสะสม ลองดูนะครับลองดูนะครับผม ก็เป็นอีกปืนหนึ่งนะครับที่แม่งโคตรตำนานเลยนะครับผมแต่ที่งานเกมก็เคยมีขายนะครับงานเกมที่เพิ่งจบไปเนี่ยมีขายนะมีขายอ่ะ deathmatch หน่อยช่วงนี้วางระเบิด จะเข้า Red Lock Red Lock หาย โอเคท่านผู้ชมมาครับซองควงขาวของเรา โอ้คิดถึงมากเลยนะซองควงขาวเนี่ยไม่ได้จริง ถือที่ไรแบบว่าผมเป็นผู้เล่นที่เล่นมาตั้งนานแล้วอะ เล่นมาตั้งแต่ที่แบบยุคที่ซองควงขาวเขาแบบ เขาใช้มายิงมาเล่นกันนะท่านผู้ชมไม่รู้จะพูดไงวะ คือแบบมันเป็นยุคที่แบบ โอ้โห สายซองนี่ถือควงขาวยิงกันเนี่ย แบบกูเอาดาบ lightsaber มานี่ว่ากูนึกว่ากูเอามีคุกกระดูกมาจบเลย หลับปะหนึ่งนัดเอ้ยไม่หนึ่งนัดดีวะ หลายนัดหน่อย <laughs> เอ้ยเกินไปพี่ไอ้ใจเย็นเปิดหน้ากากแบบนี้ก็เอาไปครับ เอาไปครับผมเอาไป เสียงดังเอื้อกเลยครับแถวนี้ เสียงเลือดเพื่อนเหรอ หลับครับผมนัดหนึ่งนัดเดียวยูโนไปเลยนะฮะ เฮ้ยอันน่ะ ยังมาเด้ไอ้ ใส่กระสุน ข้อเสียของมันในยุคนี้คือ มันกระสุนน้อยเพราะมันมีอยู่แค่8นัดในยุคนี้นะแต่ในยุคก่อนอ่ะ มันถือว่าเป็นซองที่ดีเลยนะครับถือว่าเป็นซองที่ดีเลยมีจำนวนกระสุน8นัดนะครับถือว่าเป็นซองที่ดีเลย คนหายไปไหนหมดเนี่ย ปาระเบิดเข้าไปครับ ปาระเบิดไล่ไป ออกมาครับผม ออกมาโดนปืนลูกซองเดี๋ยวนี้ ควง ทีจะเจ็ดยิงเข้าหัวเกินไปครับเปล่า มา นี่ไงเป็นไงแซบยิงเข้าไป นะครับยิงชิวๆคลิปนี้เล่นแบบชิวๆบ้างแล้วกันเนาะเพราะว่า คือช่วงนี้จะสังเกตได้ว่าผมลงคลิป War Clan รัวๆเลยก็พูดตามตรงว่าผม อัดคลิป War Clan เล่นไว้หลายคลิปเลยนะครับเล่นไว้หลายคลิปเลย นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวใครที่ชอบดูเล่น War Clan นะครับก็มีให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแน่นอนนะครับแต่ว่า เรื่องความเก่งความแบบโหดในการเล่น War Clan นี่พูดตามตรงว่าผมนี่ไม่มีนะครับแต่ว่าคือที่แน่ๆเลยในคลิปผมนี่เน้นฮาๆกันนะ War Clan เน้นฮาๆกันไม่เอา ไม่เอาไม่เอาโอ้คลิปนี้เราตั้งใจมาเล่นซองควงล้วนๆเลยโอ้จีเจ็ดนี่สุดยอดจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยโดดมาทีไรนี่คือแบบต้องได้อะต้องไม่หัวก็แบบก็ตัวนะโหรูดเร็วมาก อ่ะ ยังไง ยังไง โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ไปครับหัวกรอบเฮจอดยูโน่ก็จะ ไปครับ เรียบร้อยครับผมเฮ้ย โอ้โหดูดีครับ สุดยอดจริงๆนะครับโหดจริงๆเลย <laughs> ยิงโหดอย่างนี้นี่ซองควงขาวก็ไม่ได้เล่นดีๆเลยเดี๋ยว ไหนฝั่งแดงไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยอยู่กันตั้งเต็ม8โอ้โหเดินเข้าไปยันบ้านครับผมก็ได้กระสุนมาเป็นคำตอบนะครับ ได้กระสุนมาเป็นคำตอบเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะใส่ เบเล่ที่ช่วยสับไว้รอบนี้ผมจะไม่ใช้เบเล่ดำแล้วนะครับรอบนี้จะไม่ใช้เบเล่ดำเบเล่ดำก็นะครับเหลือ7วันก็จะหมดเดี๋ยวซื้อเพิ่มนะซื้อในเว็บเพิ่มแล้วกันนะครับอ่ะรอบนี้จะเป็นเบเล่ฟ้าที่เล่นเบเล่ฟ้าเพราะว่า คือเบเล่ฟ้าช่วยสับเร็วแล้วก็ใส่กระสุนเร็วเพราะฉะนั้นมันก็เหมาะมากเลยเพราะว่า ซองควงขาวกระสุนมันมีแค่8นัดเนาะ ก็เราจะได้แบบยิงแล้วยัดรีบยัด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 เข้าไปเลยนะครับยัดกระสุนนะครับท่านผู้ชมครับ นะถึงแม้ว่าท่าทางผมจะทำให้ท่านผู้ชมคิดมากไปหน่อยนะ ไปครับลุยกันต่อครับผมด่าน Burning Hall นะครับผม กูแปลกๆแล้วตอน <laughs> ว่าแปลกๆเฮ้ยห้องนี้เปิดปืนพกเปิดระเบิดอย่างนี้ โอเคคนค่อยๆเข้ามา เข้ากันมาเลยจ้า อยู่ไหนหมด น่าจะอยู่ข้างในบ้านกันหมดเลยนะครับ <laughs> มารีวิวปืนใช่ไหม <laughs> โอ้โหง้างระเบิดรอเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหเกินไปหรือเปล่าจะเล่นอย่างนี้หรอได้นะ ได้นะแต่ว่าตอนนี้อยากจะถามว่าฝั่งน้ำเงินอยู่ไหนหมดครับผม เต็มแปดเลยแต่หาไม่เจอเลย <laughs> อยู่ไหน มาขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยเฮ้อะขอยิงหน่อยเฮ้อะเอ้ย แป๊บนึงเมื่อกี้ใครซอยผมครับผม นะครับมีคนซอยตืดผมเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย เขายิงกันตรงไหนวะ เฮ้ยผมไม่เห็นน่ะ เฮ้ยดีนะยืนอยู่หลังชั้นหนังสือครับ ไม่งั้นนี่โดนของเกลียนไปแล้ว เดี๋ยวค่อยพิมพ์ตอบก่อนนะขออนุญาต เล่นให้ตายก่อนแล้วกันนะครับ นาทีนี้นี่ไม่อยากหยุดเลย ไปครับผม เราก็อยากจะมาลัวแค่ซองควงขาวแล้วแหละแต่ว่าห้องนี้แหมเราเข้ามาก็ มาได้ดูเลย โอ้โหยิงไม่โดนเลยจ้า เบิดปะ ปาระเบิดปะ อุ้ยใจเย็นครับ ใจเย็นๆครับ โอ้โหปาระเบิดมาก่อนเลยนะ เ เรียบร้อยครับผม ไปครับ ลุยกันยาวๆ เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยครับผมเฮจอด you know อุ้ย อุ้ย โอเคใส่กระสุนพร้อม เรียบร้อยครับผมซอยหมดนะครับผมซอยหมดไม่สนลูกใครนะครับยิงสับหมดไม่สนลูกใครครับผม ยิงหมดอ่ะ ยิงไม่โดนจ้า <laughs> เนี่ยแหละข้อเสียของการยิงรัวบางทีเนี่ย นะครับผมก็ยิงไม่โดน เดี๋ยว จะโหดไปไหนพี่ตาจะโหดไปไหนจุบจุบ ค่ะพี่ตาเดี๋ยว กูสะดุดเลยอะไรจุบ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 ไป เฮ้ย โอ้ เขื่อมันแล้วมาจูจงจูจุบ นี่เนี่ยจุบจุบเลย จุบจุบไปจุบจุบคืนไป เรียบร้อยเรียบร้อย นะครับยิงโดนนัดเดียวครับผมที่เหลือนี่เข้ากำแพงหมดเลยนะครับผมโอ้โหแลกปืนโอเคอ่ะไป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 อ่ะไป เนี่ยเอาว่ะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเขาเพิ่งได้ซองควงขาวไปเองนะแต่ว่าเกมจบก่อนโอ้น่าเสียดายน่าเสียดาย ไปครับดูกันต่อครับอันนี้คนละห้องนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าด่านเดิมเลย คืออยากเล่น deathmatch แบบง่ายๆอ่ะแบบ deathmatch ยิงง่ายๆนะครับคลิปนี้ เน้นเพลินๆครับผมเน้นเพลินๆ <laughs> คลิปนี้เราจะ deathmatch ยาวๆ ผมคิดว่าบนหัวครับแป๊บนึงแต่เราหลบก่อน หลบระเบิดก่อนตอนเนี้ย สวัสดีครับผมโอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทางช่องแชททางซ้ายเรียบร้อย headshot เลยหัวกูเตะ ไปจ้าอุ้ย ใจเย็นเพื่อน ไหน เอ้ยรัวใหญ่เลยนี่รับไป เอ้ยตอนแรกผมก็ สับด้วยมีคู่กระดูกนะ <laughs> มาเป็นดาบ lightsaber ซะแล้วพิตะใครใหญ่โอ้ my god โอ้รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยวันหลังผมเวลาผมไปเยี่ยวผมจะปิดมิดปิดให้มันมิดๆนะครับผมจบเลย รู้ซะแล้ว ผมบอกเลยว่าลงบ้านตอนนี้คือ ท่าไม่ดีเอ้า เขาจะคุ้มกันผมโอ้จบเลย ไว้อะไรเลยกูเฮ้ยกลับมาแล้วว่ะเฮ้ยคืนชีพอ่ะเฮ้ยไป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 เลยไปไปเลยไปเลยไปเลยโอเคโอเคโอเคไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปสิไปเลยเรา เอ๊ะไปไปไป เฮ้ยพลทหารทำไมทำอย่างเงี้ยเอาเรียบร้อยเฮ้ยมันพลทหารไม่ได้ดีกว่ามันเราอยู่ฝั่งน้ำเงินมันต้องเป็นตำรวจเว้ยจบเลย จบเลย ไหน หน่วยโลกไปไหนละเอ้า โอเคโอเคโอเคไปไปไปลงนี่ลงนี่ไปไปไปครับไปดิ เอาไปสิเดี๋ยวโอเค เอา นายไอ้นี่ดีกว่านายโทรเบอร์มาคุยกับเราดีกว่าว่ะเออจริงนายโทรเบอร์มาคุยกับเราเลยเราจะได้สื่อสารกันรู้เรื่องเว้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกมา ติดเล่นมาพักหนึ่งแล้วไปครับยิงกันต่อครับท่านผู้ชม บนหัวเรามีนะแต่ว่า เดี๋ยวกระสุน โอ้โหเยอะจริงว่ะโอ้ฝั่งแดงเยอะมากโอ้ตานี้นี่คือฝั่งแดงนี่ยำฝั่งน้ำเงินหนักมากนะครับผมบอกแค่นี้แหละจริง จริงคือยำเละเลยนะครับเละเลยนะฝั่งน้ำเงินคือแบบ โอ้โหโดนยิงแบบไม่ต้องเกิดเลยอ่ะ
Red team win.
คือผมพยายามจะออกจากบ้านแล้วล่ะท่านผู้ชมแต่แบบ มีแต่เก่งๆไปครับท่านผู้ชมครับลุยกันต่อครับผมกับ M Station นะครับผมไป M Station แล้วก็พอแล้วนะครับเมื่อกี้นี่เอ้ย โหจบเลยผมปิดระเบิดแล้วนะแต่ว่าพอเปลี่ยนด่านแล้วผมลืมเช็คเลยว่า ไอ้พวกนี้ไม่ได้ปิดหรือเปล่าสรุปก็ตามนั่นแหละ รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไป มา ไหนบอกปิดระเบิด ผมปิดแล้วแต่ลืมเช็คไงโอ้ยโอ้จบเลย มาใช้ตัวช่วยหน่อยจริงๆหมั่นไส้ฝั่งนู้นแล้วโอ้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับโอ้ย เดินออกจากบ้านไม่ได้เลย ไป ไหน ศูนย์ มาแก้มาแบบนี้ครับหลบแล้วกัน หลบแล้วกันอยู่ไปก็เสียเลือดเปล่าๆ โหไม่ตายวะ อุตส่าห์เล็งพี่อ้วนอย่างดีครับ แต่พี่อ้วนไม่ตาย โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เข้ามา ตัวละครไอดาวเนี่ยมันวิ่งไวจริงๆนะตัวไอดาวแหละ มาแล้วข้างหน้า มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ จัดไปเดี๋ยวลูกซองหนึ่งนัด จัดไป จัดไป เออเนี่ยกันให้ผมเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหแจ่มมากแจ่มจริงแจ่มจริง ดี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 เอาตายซะแล้วโอ้โหหน่วยโลกู เฮ้ยหน้าเด้ง ตายผมไม่ตายปะ นั่นแน่ จะมาฟันผมแน่เถอะ เลือดกู ฝั่งแดงมันรอเติมมาดีจัดเลยนะ มาเดต้องล้วงแล้ววะต้องอุ๊ยแป๊บนึง เฮ้ย มาครับ เฮ้ยไม่เอาไม่ธนูโอ้จบเลย โอ้โห ระเบิดจุกๆเฮ้ยปั๊มยาเอ้ยปั๊มอีก ปั๊มสู้ไป เดี๋ยววิ่งซ้ายบ้างเดี๋ยววิ่งซ้ายบ้างเฮ้ยไม่ได้ละซ้ายมี2 3 ปีครับ ยิงขาเลยกูอะ มาอ้อ มาบ้านเรา ปุ้ม Mass kill you know โอ้โหปาระเบิดโดนเพื่อนมาดิ <laughs> โอ้ปลาสวยด้วยกู มา ใส่ศูนย์ยัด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  โอ้ย Super kill Headshot you know อ่ะจัดไป ปั๊มเลือดได้เต็มครับ41 คิวครับตอนนี้ บอกตรงๆนะ ตอนนี้คือไม่รู้จะยิงใครเลยวะ ฝั่งแดงนี่คือล้อมบ้านจริงๆเนี่ย Headshot นะ you know Headshot นะ you know ปิดท้ายไปนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับผมกับการเล่นซองควงขาว ผมบอกเลยว่าคือสายเติมสายฟรีสายผู้เล่นใหม่สายผู้เล่นเก่าผมบอกเลยว่าจะเป็นใครก็ตามอะที่มีกล่องเนี้ยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณดวงดีคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับผมรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ในการได้มันก็ไม่น่ายากหรอกมั้งเพราะว่าผมก็เคยลองเปิด เล่นๆเงี้ยเปิดหลายกล่องนะ <laughs> หลายกล่องนะครับไม่ใช่ว่าเปิดทีละกล่องนะหลายกล่องมันก็ได้อยู่นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นต่ออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.